สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอ ปลาอินทรีทอดน้ำปลาครับ ปลาสดๆน้ำปลาดีๆ น้ำจิ้มเด็ดๆ อร่อยมากครับ วันนี้เราใช้ปลาอินทรี1ชิ้นครับ ซื้อมาราคา 65 บาท ถ่ายทำนอกสถานที่ใช้กระทะเล็กกับเตาแก๊สเล็กในการทอดครับ ใส่น้ำมันพืชให้พอท่วมปลาครับ ล้างทำความสะอาดซับน้ำให้แห้งก่อนนำลงทอด ทอดด้วยไฟกลางตักน้ำมันขึ้นมาราดด้านบนบ้าง พอด้านล่างเหลืองก็พลิกกลับด้านครับ พอเริ่มเหลืองทั้งสองด้านก็นำขึ้นมาแกะก้างตรงกลางออกครับ วิธีนี้จะทำให้ตรงกลางสุกอย่างรวดเร็ว ดึงก้างแนวกลางออกให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเรานำมาทอดซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ทอดสักครู่ก็พลิกกลับด้าน สุกเหลืองทั้งสองด้านก็ตักขึ้นใส่จานรอไว้ครับ ทำน้ำราดกันครับ ใส่น้ำมันพืชน้ำเปล่า น้ำปลาดี บางร้านอาหารจะใช้หัวน้ำปลา เติมน้ำตาลทรายครับ ผงนัว หรือผงปรุงรส ตั้งไฟเคี่ยวพอเดือดก็ปิดเตาครับ ราดน้ำปลาในขณะที่ยังร้อนอยู่ ถ้ามีใบผักชีก็นำมาปิดรูตรงกลางเพื่อความสวยงามครับ วันนี้ไม่ได้เตรียมมา เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มทะเล สูตรน้ำจิ้มทะเลอยู่ในคลิปที่ผ่านมาครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ